มาทุกคนวันนี้ไม่ได้พาไปทำกับข้าวนะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ วันนี้เรานั่งรถไฟข้ามทะเลมาเที่ยวที่ Copenhagen กันนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว พอมาถึงทำธุระอะไรเสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่รถไฟใต้ดินกันเลยนะคะเราจะตรงไปที่จุดชมวิวจุดท่องเที่ยวมหาชนคนล้านแปดนะคะ ก็คือท่าเรือนูฮาวจ้า เป็นจุดที่ถ้าใครมาที่ Copenhagen ก็ต้องมาถ่ายรูปนะคะ เพราะตึกที่นี่สีสวยมากๆเลย วันนี้เราโชคดีกันมากเลยค่ะ แดดออกอากาศดีไม่มีฝนเลยจ้า มาจากนูฮาวนะคะ เราก็จะออกมาเดินเล่นในแถวแถวๆตัวเมืองกันค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ เราจะเดินเล่นเดินดูของซื้อของแล้วก็กลับบ้านค่ะ ก็จะเป็น one day trip ที่ไม่เต็มวันนะคะ เพราะว่าจากเมืองที่เราอยู่ทางตอนใต้ของสวีเดนใกล้ Copenhagen มากๆเลยก็เลยสะดวกมากค่ะ เวลาเดินทางมาที่นี่ feel เหมือนเราจากกรุงเทพไปเที่ยวพัทยาอะไรแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนคะร้านนี้เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะ เป็นร้านดีไซน์ที่แบบ ในร้านน่ะคือสวยมากแล้วมองไปวิวข้างนอกก็คือสวยกว่าอีกค่ะนี่ เราจะสามารถมองไปเห็นวิวโซนที่เป็นแบบในเมืองโซนช้อปปิ้งได้เลยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าหลาย ๆ ร้านใน Copenhagen เนี่ยแต่งร้านสวยน่าเดินมาก ๆ เลยค่ะ บางร้านเข้าไปแล้วเราสามารถเดินได้ยาว ๆ เลยนะ ร้านนี้มีขายกระทั่งอุปกรณ์ทำงานภาพพิมพ์ทำงานศิลปะ มีโอกาสได้เดินเข้ามาใน Uniqlo ของสาขาที่นี่นะคะทำ display เสื้อ ยู ที T-shirt น่ารักมากเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าสาขาที่ไทยมีทำเป็น display แบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็เข้ามาอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านขายของกระจุกกระจิก แต่ตัวอาคารเขาสวยมากเลยค่ะ พอเงยหน้าขึ้นไปเห็นวิวเป็นแบบหลังคาแบบเปิดโล่งด้วย ก็พอเสร็จแล้วกลับบ้านมากินข้าวที่สวีเดนกันค่ะ เป็นซูชิค่ะวันนี้ พอกลับมาถึงที่บ้านก็มีแมวมาอ้อนหนักมากเลยค่ะทุกคนดูสิ